หนูเป็นคนรับหิ้วที่ประตูน้ำค่ะ ที่นู่นก็เสี่ยงที่นี่ก็เสี่ยง เราก็กลัวเขาเอามาติดเราเหมือนกัน
เป็นไงบ้างชีวิตช่วงสิบสี่วันที่กักตัว
ก็เครียดกันค่ะ เครียดทั้งทั้งแฟนแล้วก็หนูก็ไม่ได้ทำงานกันทุกคนเลยแต่ค่าใช้จ่ายก็ต้องมีทุกวัน ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องเสีย ค่าข้าวก็ต้องซื้อ แล้วก็นมแพมเพิร์สก็ต้องส่งลูก พ่อแม่ต้องกักตัว แล้วก็คนที่บ้านคือต้องกักตัวกันหมดเลยสิบกว่าคน
ช่วงที่เรากักตัวสิบสี่วันเรามีค่าใช้จ่าย เราเอาเงินเก็บมาใช้ใช่ไหมตอนนั้น
เป็นเงินที่สำรองไว้ใช้ขายของค่ะ ก็ต้องเอาเงินในส่วนนั้นออกมาใช้ก่อน เพราะว่ามันจำเป็น หนูก็ยังมีโพสต์ขายเป็นออนไลน์ คือสถานการณ์แบบนี้ขายอะไรมันก็ขายยากอะพี่ เรากลับไปทำงานใหม่เราก็ต้องหาลูกค้าใหม่ คือเราเหมือนเราต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่อะค่ะ
อยู่ได้ถึงเดือนหนึ่งไหมเงินเก็บติดตัวที่อยู่ในบ้านตอนนี้
ไม่น่าจะถึงแล้วค่ะ
เหตุการณ์โควิดระบาดรอบนี้เกิดขึ้นที่ชุมชนคลองเตย เขากลัวว่าจะนำเชื้อไปติดทางโน้นเขาเลยให้หยุด แล้วก็ ไปตรวจ มีผลตรวจแล้วก็ยื่นให้เขา ให้เรากักตัว สิบสี่ วัน แต่เขายังชดเชยรายได้ให้อยู่ครับ ให้วันละสามสี่ร้อยบาท
แล้วนึกยังไงทำไมเราถึงไปรับจ้างที่คลองเตยดีจัง
จังหวะคนเขาขาดครับ คือผมไม่ได้เข้าไปทำประจำ เพิ่งวันนี้เริ่มงานวันที่สอง
ดีไหมการที่มันมีงานจ้างงานอยู่ในชุมชนอะไรแบบเนี้ย
ดีครับ ดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ
ยากไหมการหางานทำในช่วงนี้
ยากมากเลย ตอนแรกผมทำงานกับพี่ชายผม ตั้งแต่โควิดมานี่ก็คือหยุดทุกอย่าง ต้องหาอะไรทำสักอย่าง
ให้มันพอกับรายจ่ายด้วยไหม
ใช่ครับ มันก็เหนื่อยพี่ แต่มันก็ต้องทำอะพี่ ไม่มีกินอะพี่ ยอมเหนื่อยอะพี่ เหนื่อยหน่อยแป๊บเดียวพี่ กลับมาเจอลูกก็เหมือนเดิม สู้ต่อ
คนที่เขายังไม่ตกงานที่เขายังมีงานอยู่นะครับผ่อนผันบางอย่างเนี่ยถ้าเขาสามารถ work from home ถึงแม้ว่ามันจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนมากคนในชุมชนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานในระดับที่ต้องใช้แรงงานหรืออาจจะไม่ได้นั่งในออฟฟิศอะไรมากนักนะ แต่ถ้ามันมีช่องทางนะครับที่จะผ่อนผันให้เขาสามารถมีเงินเดือนมีรายได้ได้นะครับโดยที่ยังยังไม่ต้องไปทำงานหรือว่าไม่ถึงขนาดว่าให้เขาออกจากงานเนี่ยก็จะช่วยเขาได้ประการหนึ่งละให้งานเขาทำได้เนี่ยอันนี้ก็จะดีมากเลยนะครับชุมชนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากแบมือขอเงินหรอกนะครับที่เราสัมผัสมาหลายคนนะเขาคิดว่าถ้าเขาทำงานแลกเงินได้เนี่ยเขาเขาก็ยินดีนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะไปหาไอ้งานทำเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับ